ก็มาพบกันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับเหมือนเช่นเคย นะครับ <coughs> วันนี้ก็ รู้กันอยู่นะครับ ผลสุดท้ายก็เป็นไปตามคาดนะครับเป็นไปตามคาดที่ทุกคน คาดหวังกันไว้นะก็คือ ไอ้ พรกฉุกเฉินนะครับ พรกฉุกเฉินนะครับ พูดง่ายๆคือเป็นโรคที่ไม่เลือกพื้นที่ ไม่เลือกพื้นที่ ใช้ได้ทุกพื้นที่นะครับใช้ได้ทุกพื้นที่ ใช้แม้กระทั่งอยู่ในห้องนอนนะครับในห้องนอนห้องน้ำก็ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับพรกพวกนี้นะครับ งั้นเวลา พ่อแม่พี่น้อง จะทำอะไรก็ต้อง ให้คำนึงถึงพรกฉุกเฉินนะครับ พรกฉุกเฉินนะครับ เพราะว่ามันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปจนกระทั่งว่า ไม่มีจะเลื่อนแล้วก็พรบพรกนี่ก็หมดสภาพของมันไปเองหมายความว่า ไร้ประสิทธิภาพนะครับมันไม่มีประสิทธิภาพ นะท่านเราจะเห็นว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่เคยมาพูดเรื่องพรบนะพรกฉุกเฉินเลือกหรือไม่เลือกนะ เลื่อนหรือไม่เลื่อนนะแต่ส่วนมากที่มาพูดนี่มักจะเป็นใน วิษณุนะเนี่ยอันนี้มาพูดแทนตลอดนะครับพูดแทนตลอดนะ พูดแทนอยู่เป็นอานิจเป็นกิจประจำวันนะเป็นกิจศิลป์เป็นกิจนิจนะ คนพวกนี้ นะ เนี่ย งั้นเราก็ดูว่า ทำไมต้องเลื่อนเลื่อนทำไม กลัวอะไรกันนักกันหนาทั้งที่ประเทศไทยไม่มีโรคนะ ก็ยังเลื่อนกันอยู่นั่นแหละ นะ อเมริกานะ คนติดโควิดตั้ง 14-15 ล้านคนนะ ที่ติดเป็นเรื่องเป็นราวใน 4-5 ล้านคนนะเขาก็ไม่เห็นเลื่อนเขาไม่เห็นมีพรกฉุกเฉินเขาไม่เห็นมีเรื่อง ความมั่นคงอะไรของเขานะเขาก็ยังอยู่ได้นะในโลกใบนี้ ก็ไปไหนมาไหนก็ยังไปกันอยู่ตามปกติ ทั้งที่เขามี ผู้ติดเชื้อเนี่ยเยอะนะของเขาเนี่ยนะ ที่อเมริกาเนี่ย แต่ของไทยเรานี่ก็แปลกเนาะ ก็ปรากฏว่าโรคพรกฉุกเฉินนี่มันกลายเป็นว่า เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับ การเมืองไปแล้วนะครับคือกลัวว่าชาวบ้านชาวช่องออกมาจะเดินขบวนขับไล่มันก็เลยกลายเป็น ประเด็นไปเลยนะตอนนี้นะครับเป็นประเด็นไปเลย ในเมื่อคุณ ประกาศพรกฉุกเฉินไปแล้วนี่สิ่งที่จะต้องทำตามมาก็คือหนึ่ง จ่ายเงินเลยครับ เงินค่าเยียวยานะครับเดือนละ 5,000 ว่ามาเพิ่มมาเลยนะครับไม่ต้องมาเที่ยวสมัครใหม่อยู่แล้วครับเสียเวลาจ่ายแม่งทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ตำรวจทหารเป็นข้าราชการปลดเกษียณหรือเป็นประชาชนคนธรรมดาเดินข้าวแดงกินข้าวแดง นะ เนี่ยต้องจ่ายให้หมดนะครับจ่ายให้หมดเพราะว่าคุณอยากประกาศพรกฉุกเฉินกันดีนะ เพราะคุณทำให้ประชาชนไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมผมก็2แพลตฟอร์มเหมือนเดิมนะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม นะ เราออกพร้อมกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราก็ไม่ต้องเที่ยวออกทีละอันทีละอันเสียเวลานะครับออกพร้อมกันทีเดียวจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูไม่ใช่สาระนะครับ นะไม่ใช่สาระส่วน Facebook ก็มีคนดูเยอะนะคนดูพอใช้ได้ นะ ส่วน YouTube นี่ก็พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ขึ้นขึ้นลงลงก็ว่ากันไปนะครับก็ดีใจด้วยที่เข้ามาดูฮะกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามกด Subscribe อะไรก็ว่ากันไปนะครับ นะถูกอกถูกใจแล้วก็ติดกันไปนะครับ นะ ก็ผลสุดท้ายก็คือเป็นไปตามคาดนะคือพรกฉุกเฉินไม่เลือกพื้นที่นะครับไม่เลือกพื้นที่นะครับ ไม่เลือกพื้นที่นะครับ นะเพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันจะไปอ้างเรื่องโรคโควิดกันแล้วครับโควิดนะ โควิดนั้นประชาชนคนไทยก็ดูกันไปนะครับดูกันไปว่าจะทำอะไรต่อนะครับอยากจะดูว่าถ้ามีพรกฉุกเฉินจะมีอะไรต่อนะครับ นะจะมีอะไรจะเกิดขึ้นนะ ได้ดูกันนะครับได้ดูกัน นะ ก็ช่วงนี้ก็ได้ข่าวมีข่าวออกกันมาเรื่อยๆนะเกี่ยวกับเรื่อง ที่พี่น้องนักนิสิตนักศึกษาเนี่ยก็ออกมาเดินขบวนออกมาล่าขับไล่รัฐบาลนะครับช่วงนี้ก็ เมื่อวานวันซืนนี้ก็ที่เชียงใหม่ใช่ไหม ที่เชียงใหม่ที่อุบล ที่กรุงเทพ นะครับแล้วก็ที่อื่นๆที่มันผุดกันเป็นดอกเห็ดเลยนะครับ นะแล้วก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่22 สิงหาคม กรกฎาคม 2503 2563 นะ ก็ มีข่าวออกมาแล้วว่าจะมีอีก 4-5 จังหวัด นะอีก 4-5 จังหวัด แล้วก็ส่วนมากจะเป็นจังหวัดใหญ่ๆซึ่งเป็นหัวเมืองนะครับ นะ ก็ตอนนี้เขายังเชิงครับเขายังเชิงกันดูว่า จะมีประชาชนมาร่วมนิสิตนักศึกษาจะ มีความกลมเกลียวมีความสามัคคีนะปองดองกันขนาดไหนนะครับที่จะมาดำเนิน การในเรื่องที่กำลัง ที่กำลังทำกันอยู่นะครับที่กำลังทำกันอยู่นะ ก็ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะครับในสิ่งที่หวัง นะประชาชนจะได้อยู่ดีกินดีมีความสุข นะแต่ประชาชนก็อย่าดีแต่พูดนะครับ ประชาชนทั้งหลายทั้งมวลอย่าดีแต่พูดนะครับอย่ามาอ้างว่าตัวเองแก่เฒ่าชรานะไม่ได้นะครับแก่งำเงือกก็ยิ่งดีนะครับนะ อายุ70 80 90นี่ ทหารตำรวจมันจะทำร้ายก็ให้มันรู้ไปใช่ไหม ส่วนเด็กวัยรุ่นซึ่งเขามีความคิดความอ่านดีกว่าผู้ใหญ่นะ ดีกว่าผู้ใหญ่บางคนนะครับ ดีกว่าผู้ใหญ่บางคน ก็ เมื่อเขามีกิจกรรมตามรัฐธรรมนูญนะครับตามรัฐธรรมนูญนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับจง ประสบความสำเร็จในการ ดำเนินกิจกรรมที่ตัวเองทำนะที่ตัวเองทำอยู่นะครับไม่ต้องไปกลัวเรื่องว่าจะติดคุกติดตารางนะ มันก็ คือในเมื่อเราลงทุนกันถึงขั้นว่าออกมาเดินขบวนขับไล่นี่แสดงว่าเราก็พร้อมที่จะติดคุกติดตารางกันอยู่แล้วนะครับ นะติดคุกติดตารางกันอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันติดไม่นานหรอกครับมันไม่ใช่ไปติดเป็นร้อยปีเท่าไหร่ นะถ้าคนไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนศาลก็ยกนะยก จากคดีอาญาก็เป็นรอลงอาญาถ้าศาลสั่งจำคุกติดคุกจริงก็มันก็ถือว่าเวรกรรมของประเทศไทยก็แล้วกันนะครับของประเทศไทยไปนะ เราไม่ต้องไปคิดให้มัน ลึกซึ้งนะไม่ต้องคิดให้มันลึกซึ้งนะครับคิดแต่พอดีพอดีนะครับ แล้ว อย่างมาตรา 4ของรัฐธรรมนูญมันบอกว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นี่ ก็ทุกคนก็รู้กันนะครับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในความเป็นมนุษย์ ใครจะมาด่ามาดูถูกเหยียดหยามกันนี่ไม่ได้นะครับไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญแต่ว่ารัฐบาลเขาไม่พูดตรงนี้นะ เขามาพูดอยู่อย่างเดียวว่ากูจะต้องเอาเรื่องมึงให้ได้กูจะต้องจับมึงให้ได้ไอ้เนี่ยคือขาดความเป็นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะตามมาตรา 4ของรัฐธรรมนูญ แล้วก็สิทธิ เสรีภาพนะ แล้วก็ความเสมอภาคของบุคคล นะย่อมได้รับความคุ้มครองเห็นไหม เขาบอกมันชัดๆอยู่แล้วนะครับเนี่ยไม่ต้องไปอธิบายให้มันเยอะแยะเสียเวลานะครับ นะเสียเวลานะ เนี่ย รัฐธรรมนูญมันก็เขียนมันก็บอกอยู่แล้วนะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมกัน เห็นไหม โดยที่เราไม่ขัดกฎหมายเห็นไหมการเดินขบวนนี้ไม่ผิดกฎหมายไม่ขัดกฎหมายไม่ขัดกฎหมายเพราะว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เพราะเป็นสิทธิและเป็นเสรีภาพในการแสดงออกนะครับ มันไม่ผิดกฎหมาย การออกไปถ้าจะผิดกฎหมายได้ก็ต่อเมื่อ หนึ่งเราไป เข้าไปชุมนุมแล้วเราไปตีหัวร้างข้างแตกไปเที่ยวด่าพ่อล่อแม่มึง ตรงนี้จะเป็นคดีอาญาเกิดขึ้นนะ ส่วนที่เราออกไปชุมนุมนี่ในเมื่อเราไปขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายแล้วไม่อนุญาตนี่เราก็ออกได้นะครับเพราะเราถือเรามาขอเพื่อสิทธิในการชุมนุม เรียกร้องระบอบประชาธิปไตยความเท่าเทียมกันความศักดิ์ศรีและสิทธิเสรีภาพในความเป็นมนุษย์มันทำได้หมดนะทำได้หมดถ้าไม่อนุญาตนี่ เหตุผลส่วนมากมันเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นนะครับคนที่ไม่อนุญาตนี่เหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นทั้งนั้นเลยครับนะ ฟังไม่ขึ้นเพราะในเวลาเราไปขออนุญาตเราไม่ได้ขอมาตีกันนะเราไม่ได้ขอมาฆ่ามาแกงกันนะครับเราขอออกมาเพื่อเรียกร้องสิทธิเสรีภาพนะพอไม่ให้ก็ประชาชนผมก็ไม่ยอมนะผมก็ไม่ยอมผมก็ลุกฮือกัน แล้วก็ออกมาประท้วงกันนะครับประท้วงอย่างที่เห็นกันทุกวันนี้ นะแล้ววันที่25นี้วันที่เท่าไหร่วันที่22แล้วอีก3วัน3วันนะครับอีก3วันก็จะรู้แล้วครับ นะ ประชาชนกับรัฐบาลเนี่ยจะกันยังไงนะนักนิสิตนักศึกษานี่เขาไม่ยอมกันอยู่แล้วนะครับ อย่างเหมือนอาจารย์ปิยะว่านะ พระอาจารย์ปิยะบอกว่าอะไรอะไรก็วิบวับวิบวับนะ ทำตัวให้มันวิบวับวิบวับมาเห็นไหม ภาษาใต้ก็วิบวับวิบวับเห็นไหมภาษาใต้นะวิบวับวิบวับเห็นไหม พบคนใต้นะครับพบคนใต้นะครับที่มาพูดมาคุยวันนี้ก็พี่น้องชาวใต้ที่ฟังอยู่คงฟังออกกันเนาะ ฟังออกนะผมหูภาษากลางยิงฟังออกเลยนะ นั้นก็เราก็จะพบกับความเป็นจริงในสังคมนี้นะสังคม ของประเทศไทยเรานี่จะเป็นยังไงนี่มันอยู่ที่ นิสิตนักศึกษาและประชาชนที่รักความยุติธรรมความเป็นจริงทางสังคมความเป็นจริงของชีวิตนะความเป็นจริงของการดำรงชีวิตนะครับความเป็นจริงของความเป็นปึกแผ่นของชาติ นะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าไอ้พวกที่มันมาอ้าง แล้วใส่ร้ายป้ายสีว่า ว่าสถาบันอย่างนี้จริงๆแล้วนะประชาชนคนไทยนะครับหรือไม่ว่าจะเป็น นิสิตนักศึกษาประชาชนเขาไม่ได้พูดเรื่องสถาบันนะครับ นะคนที่พูดเรื่องสถาบันส่วนมากนี่ก็จะเป็นในนักการเมืองนี่แหละครับ ไอ้นักการเมืองที่มันเสียผลประโยชน์ มันก็โยนความผิดให้กับ นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วไป แต่ตัวมันเองแหละครับตัวร้ายมากนะครับพวกนี้โหนนะพวกนี้พวกโหนทั้งนั้นเลยสังเกตดูนะเวลาลงข่าวลงอะไรเนี่ยพวกนี้จะโหนสถาบันหมด นะเพราะตัวเองไปไม่รอดแล้ว คือพูดง่ายว่าพวกที่เอาสถาบันมาเล่นนี่คือพวกที่ทำลายนะครับพวกที่ทำลายทั้งนั้น ทำลายสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คนพวกนี้นะเราสังเกตด้วยดีนะครับ คือคนถ้าเขารักสถาบันเขาจะไม่พูดถึงเลยนะเขาจะไม่พูดถึงก็จะ เพราะเป็นเรื่องของสถาบันเป็นเรื่องตามรัฐธรรมนูญที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดแจ้งนะบุคคล ใดที่จะไปกล่าวหาเรื่องใส่ร้ายป้ายสี สถาบันพระมหากษัตริย์ในทางใดๆไม่ได้นะครับบอกแล้วนะเขาก็รัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับนะไอ้ส่วนคนที่แหกข้อแหกอะไรไปนี่เราก็เห็นกันเยอะนะครับเยอะแต่ว่าไอ้เรื่องพวกนี้เราก็ไปบังคับจิตใจเขาไม่ได้นะครับเพราะชีวิตของเราเนี่ยอยู่เกิดมาเพื่อต่างจิตต่างใจต่างคนต่างมีความคิดความอ่านความคิดเห็นของคนมันไม่เหมือนกันนะพอไม่เหมือนกันนี่เราจะไป ว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้ ผิดมั่งถูกมั่งนี่มันก็คงไม่ได้นะครับคงไม่ได้แต่ที่แน่ๆตัวเราเนี่ยจะเอายังไง นะตัวเราเองเนี่ยจะเอายังไงกับชีวิตตัวเราเองจะเอาไงกับประเทศไทยตัวเราเองจะเอายังไงกับเรื่องความไม่ถูกต้องเรื่องความไม่ ชอบมาพากลและไม่ ทำนองคองธรรมซึ่งมันผิดหัวผิดตาผิดฝาผิดจมูกกันอยู่เนี่ยเราจะเอายังไงเราจะทำยังไงให้บ้านเมืองนี้มีความสุขมีความเจริญเราจะทำยังไงบ้านเมืองนี่เป็นปึกแผ่นนะเราจะทำยังไงให้บ้านเมืองเราเนี่ยสามารถติดต่อต่างประเทศได้อย่างสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกันเหมือนกับที่รัฐธรรมนูญได้เขียนไว้ตามมาตรา 4นะครับนะ <coughs> ไอ้เรื่องพวกนี้ก็ มันก็ต้อง วิเคราะห์นะทุกคนต้องวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยนะดูว่ามันเป็นยังไงนะไอ้คนที่มา พูดเปล่าเปล่านะไอ้คนที่มาด่าประชาชนด่า นักเรียนนักศึกษานี่แม้นิสัยมันเป็นยังไงไอ้คนพวกนี้มันเป็นแบบไหน ถ้าเราไปรู้ฟื้นความหลังไปเรื่อยๆไกลๆเนี่ยเราจะรู้ปรับความประพฤติ ข้อปฏิบัติของไอ้คนพวกนี้ได้เป็นอย่างดีนะได้เป็นอย่างดี มีแต่ความเละเทะฟอนเฟะทั้งนั้นนะพวกนี้นะ ค้ายาเสพติดอย่างนี้นะฮะ เป็นหนี้เป็นสินนะ แล้วก็โกง บริษัทห้างร้านนะครับโกงทุจริตคอร์รัปชันกันนะส่วนมากจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับแต่ที่มันมาออกโวยวายกันนี่เพราะมันต้องการให้มันพ้นผิดพ้นมลทิน นะแต่จริงๆแล้ว คำว่าพ้นมลทินมันไม่มีหรอกเพราะในใจไปทำชั่วอะไรไว้มันก็จะอยู่ในใจตลอดมันไม่มีห่างหายไปหรอกครับมันไม่มีนะครับ ประชาชนจะอยู่ดีกินดีหรืออยู่ดีกินไม่ดีเนี่ย มันก็อยู่ที่ประชาชนนะครับ ไม่ใช่ปล่อยให้น้องๆออกไป เฮ้เฮ้เฮ้แล้วตัวเองแม่นั่งหัวเราะอยู่ข้างหลังนะพอไม่สำเร็จก็ไปด่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยนี่คือคนชั่วที่อยู่เบื้องหลังไงนะไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนธรรมดาหรืออะไรก็แล้วแต่ คือตัวเองอ่ะมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำเนี่ยคนพวกนี้เยอะนะประเทศไทยจะมีคนพวกนี้เยอะนะนั่งหัวเราะ เพื่อนนะเนี่ยมันมีเยอะคนเปรตๆอย่างเงี้ยเยอะนะ งั้นเราในฐานะคนไทยนะเพราะถ้าอะไรที่มีเป็นความยุติธรรมนะเป็นความยุติธรรมสิ่งที่เรียกร้องมาเพื่อระบอบประชาธิปไตยนะแล้วเราก็ต้องทำนะครับต้องทำนะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำกันอยู่ทุกวันนี้มันเละเทะฟอนเฟะเลอะเทอะนะ ประชาชนก็แทนที่จะได้รับการปรองดองก็ไม่ได้รับการปรองดองกันนะ พอเขามีการเรียกร้องประชาธิปไตยไล่นายกออกไปนี่ก็เสือกมีไอ้พวก เชียร์ลุงอีกนะ มันมาอีกแล้วไอ้พวกนี้มาอีกแล้ว มาสร้างความแตกแยกให้กับบ้านเมืองอีกแล้ว แทนที่มึงจะหยุดย่อนมึงหยุดไปก่อนมึงเชียร์ลุงมึงเชียร์ทำเหี้ยอะไรเพราะขณะนี้เขากำลังไล่รัฐบาลกันอยู่แล้วมึงจะมาเชียร์ให้อยู่มีอยู่แค่หยิบมือเดียวนะแล้วก็พวกเดิมๆหน้าเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนเห็นไหม มา แหกข้อกันมาเนี่ยผมว่ามันไม่ถูกนะมันน่าจะหยุดแล้วก็หันมาปองดองว่าจะทำยังไงให้ประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองจะทำให้ประเทศชาตินี่บอกเรามาปองดองกันว่าเอ้ยทำไงวะเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เราจะทำไงให้ประเทศ ไทยเนี่ยนะมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นเสือตัวที่1ที่2 3 4 5เหมือนสมัยในอดีต นะเราจะทำยังไงแต่นี่มันเละลงไปเรื่อยๆเงินทองก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆชาวบ้านก็ไม่มีจะกินนะพอไม่มีเงินแจกจากรัฐบาลนี่นั่งหน้าหมานกันหมดแล้วตอนนี้นะ นั่งหน้าหมานกันหมดแล้วหันหน้าหันตา หันหน้าเข้าหาต้นไม้กันแล้วนะไปพึ่งภูตผีปีศาจกันแล้วตอนนี้นะครับ พึ่งภูตผีปีศาจกันแล้วที่ไหว้ต้นเสาไหว้ ขี้หมากองนึงยังไปนั่งไหว้ตีเป็นเลขเด็ดหมดแล้วนะตอนนี้นะครับ นี่ดูให้ดีๆนะครับความไม่ได้เรื่องในราวของคนในชาติเราเนี่ยเป็นอย่างนี้หมดแล้วนะครับ แทนที่ว่า กลุ่มหนึ่งเขาเรียกร้องเรื่องอย่างนี้แทนที่ไปรวมกันเพื่อจะทำให้ประเทศชาติมันมีความเจริญรุ่งเรืองก็ใหม่เลยกลับแตกแยกกันเนี่ยนี่มันมีเป็นสองพวกนะพวกแรกก็คือพวกเรียกร้องประชาธิปไตย อีกพวกนึงคือพวก เชียร์ลุงนะพวกเชียร์ลุงแล้วเดี๋ยวก็จะมีขึ้นมาอีกเป็นหลายๆพวกนะครับเดี๋ยวมันจะมีตามมานะเดี๋ยวจะตามมาไอ้ตรงตามมานี่แหละโหแม่ง ไม่รู้จะเกิด วิกฤตอะไรขึ้นมาอีกนะเพราะประเทศไทยนี่ มันมีอะไรแปลกๆอยู่ตลอดนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ อันนี้มันเดือนกรกฎาคมพอสิงหา กันยา พอตุลาวันที่6ตุลานี่ก็6ตุลา19ทุกคนก็จำได้ดีนะพอใกล้วันเดือนตุลานี่โอ้ยประเทศไทยก็จะมี เรื่องไม่เป็นเรื่องขึ้นอีกเยอะนะครับอีกเยอะอีกเยอะนะครับอีกเยอะนะ นี่พอช่วงนี้นะพอเมื่อวานพอเขา รัฐบาลพอคณะมนตรีหรืออะไรก็ไม่รู้นะประกาศพรกฉุกเฉินสบคอะไรนั่นน่ะ ประกาศว่าจะมีต่อพรบฉุกเฉินอีก1 เดือนโอ้โห คนทั้งประเทศยี่เลยยี่ยี่ยี่เลยนะครับ เนี่ย เพราะว่าไอ้พอมัน ต่อพรกฉุกเฉินไม่ถึงเดือนสิงหานะ เดี๋ยวพอสิงหากันยามก็เอาอีกแหละครับบอกกันยาแล้วก็ตุลาตุลากาธันวามันต่อแม่งไปเลยต่อไม่สิ้นสุดมึงก็บอกไปเลยว่า คงพรกฉุกเฉินไม่ตลอดชาติก็จบแล้วนะมึงไม่มาต่อทีเดือนทีเดือนทีเดือนไหนๆก็ประเทศชาติมันชิบหายแล้วก็มันชิบหายให้ตลอด ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ไม่ต้องมานั่งต่อทีละเดือนทีละเดือนเสียเวลานะเสียเวลา เสียความรู้สึกนะครับเสียความรู้สึก นะครับ วันนี้ทั้ง Facebook แล้วก็YouTube ก็มีคนดู ก็พอสมควรนะเพราะว่า เรามองไม่รู้ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะเพราะมันไม่ขึ้นอะไรนะ วันนี้ก็ เป็นวันที่วันพฤหัสนะมั้งพฤหัสบดีที่22นะพรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วแป๊บเดียวนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์แป๊บเดียวศุกร์เสาร์อาทิตย์นะโอ้ อย่างประเทศชาติยังเคลื่อนยังไม่เคลื่อนไปไหนเลยนะโอ้วันเวลามันเร็วมาก นะ แล้วก็รอความตายกันทั้งนั้นแหละตอนนี้คนที่มีอายุ60ขึ้นนี่นะคนที่สุขภาพแข็งแรงเนี่ยผมก็ดีใจด้วยคนที่อ่อนแอก็ต้องพยายามรักษาตัวนะครับ พยายามรักษาตัวไว้นะครับดูท่านพยายามรักษาตัวดูความชิบหายของบ้านเมืองนะครับท่านอย่า เพิ่งเป็นอะไรก่อนท่านจะดูว่าในช่วงชีวิตหนึ่งของพวกเราเนี่ยนะซึ่งอายุ60ขึ้นเนี่ยจะดูว่าประเทศชาติมันจะชิบหายสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแล้วเราก็จะดูว่าพวกที่มาเป็นรัฐบาลพวกเป็นสวสสเนี่ย มันจะช่วยประชาชนจริงหรือเปล่านะแล้วก็แต่ละคนอายุ80-90เนี่ยมันจะตายไหมนะดูไว้นะฮะดูเรานั่งดูกันไว้นะ นั่งดูกันไว้ส่วนคนที่ สุขภาพที่ไปไม่ไหวแล้วก็มาเชียร์ลุงนี่ก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยนะ ทุกคนก็มีสิทธิ์เชียร์กันทั้งนั้นแหละแต่ว่าต้องพิจารณาตัวเองนะ มาเอาไม้หามมาเอานั่ง วินแชร์มาอะไรมาเนี่ยนะแล้วมาเชียร์ลุงเชียร์ลุงกันจะตายอยู่ไม่กี่วันแล้วก็ยังบ้าอยู่เนี่ยนะต้องดูด้วยนะครับถ้ากลับไปอยู่บ้านเนี่ย ไปนั่งเชียร์ที่บ้านยังพอทำเนานี่มาเชียร์อยู่กลาง ข้างนอกนะแล้วมันไปไม่ค่อยรอดแล้วไปทำภาระให้คนอื่น ถ้าออกมาแล้วก็มาโดยไม่ต้องมีใครมาเป็นภาระนี่ไม่มีใครว่านะนี่พอออกมาแล้วไม่เป็นภาระคนอื่นต้องมาเที่ยวเข็นเที่ยวอะไรกันเยอะแยะนะนี่มันสร้างปัญหากันทั้งนั้นเลยครับ นะการเชียร์มันดีผมก็ชอบนะผมก็ชอบใจที่คุณออกมานะแต่ว่ามันดูสังขารนะเขาเรียกว่าดูสังขารตัวเองด้วย นะถ้าสังขารเราไปไม่ไหวเราก็อยู่บ้าน นะอยู่บ้านเราก็ไปนั่งดูนั่งเชียร์กันอยู่ที่บ้านแต่คนที่มี สุขภาพแข็งแรงก็ออกมาช่วยมาเหลือก็ว่ากันไปอีกประเภทหนึ่งนะ ส่วนรัฐบาลเนี่ยถ้ารู้ว่าไปไม่รอดก็จะมาที่ฝืนไปก็เท่านั้นนะครับเพราะขณะนี้ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่ารัฐมนตรี และพวกสสสวก็เริ่มทยอยขอลาออกกันเป็นแถวแถวแล้วนะครับอยู่ไม่ไหวแล้วครับพออยู่ไปก็ประเทศชาติยิ่งแย่ไม่รู้จะอยู่ทำไมนะครับ อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ก็เลยออกลาออกกันทยอยลาออกกันเป็นแถวเลยนะครับช่วงนี้นะครับเพื่อที่จะให้นายประยุทธ์ปรับรัฐมนตรี ตั้งครม.ของตัวเองตอนนี้ตั้งใครมาก็ยี้ทั้งนั้นเลยครับคุณไม่ต้องไป นั่นเลยเสียเวลาตั้งมาก็ยี้ทั้งนั้นเลยครับ เพราะประเทศเป็นหนี้ตั้งหลายสิบล้านนี่ใครจะไป รัฐมนตรีหน้าไหนมันจะมาแก้ได้ไม่มีทางต่อให้เอาไอ้ อะไรนะไอ้เจ้าของ CP นะแม่มาแก้มันก็แก้ไม่ได้หรอกนะ ไอ้เจ้าของ CP นะที่คุยนักคุยหนาที่ว่ารวยรวยเรามาแก้ประเทศไทยเนี่ยเก่งจริงอ่ะมึงก็แก้ไม่ได้นะมึงอย่ามาทำคุยโวโอ้อวดกูรวยรวยเพราะรวยรวยบน ความชิบหายของประเทศไทยนะเนี่ยคนเขาก็รู้ทั้งนั้นลองให้มันเป็นรัฐมนตรีอะไรก็ได้ลองดูดิมันจะแก้ได้ไหม ในช่วงที่มึงหาเงินมา10 ล้าน20 ล้านล้านนี่มาปลดหนี้ให้ประเทศไทยมึงทำได้เหรอ นะไม่มีทางหรอกมันมีก็แต่คุยโวโอ้อวดทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะพ่อกระทิงแดงทิงเขียวหรือว่าใครก็แล้วทั้งนั้นเลยนะไม่มีทางหรอกครับถ้าอยู่อย่างนี้นะครับไม่มีทาง ถ้าตราบใดที่คนในชาตินะไม่มีการทำมาหากินไม่ได้บริษัทห้างร้านปิดกันหมดอย่างนี้ไม่มีทางหรอกครับยังไงก็แก้ไม่ได้นะต่อให้เทวดาแม่ขี่ ต่อให้เทวดานะขี่ม้าขาวมาก็ไม่มีทางหรอกครับแก้ไม่ได้หรอกนะ เพราะงบประมาณนี่ที่ทำไว้นี่มันเยอะไงมันเสียหายไปเยอะนะ แล้วเป็นหนี้กันเยอะนะพอเป็นหนี้เยอะมันจะเอาเงินที่ไหนมาแม้แต่ธนาคารก็ไม่อยากให้กู้ต่างชาติไม่ต้องไปพูดถึงเขาไม่ให้กู้อยู่แล้ว นะเพราะก็กลัวจะเป็นหนี้ศูนย์พอเป็นหนี้ศูนย์แล้วมันจะเอาอะไรได้เขาก็ไม่ให้กู้นะ ไม่ให้กู้ประเทศไทยเห็นไหมมันเป็นซะอย่างนี้แหละครับแต่ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนี่ แล้วมาไอโครงการอะไรที่มันทำมาแม่งยกเลิกให้หมดประเทศไทยไม่ต้องพัฒนาเราสักหนึ่งปี นะสักหนึ่งปีไม่ต้องพัฒนาเอางบประมาณทั้งหมดมาจ่ายหนี้จ่ายสินให้ประเทศไทยให้หมด นะช่วยเหลือประชาชนทุกสิ่งอย่างให้จบไปซะ ก็เริ่มต้นใหม่มันก็คงไม่สายนะครับคงไม่สาย ก็พี่น้องประชาชนคนไทยทุกวันตอนนี้ก็ท่านก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับพรกฉุกเฉินอีกแล้วนะครับมันต่อไปอีก1 เดือนนะครับ เห็นว่าต่อไปอีกเดือนถึงเดือนสิงหานะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่22อีกไม่กี่วันก็จะครบกรกฎาแล้วนะครับ พอมีการต่อไปถึงวันที่22สิงหานี่ ไอ้วันที่เดือนสิงหาอีก1 เดือนนี่ก็ ประชาชนก็ต้องทำใจเนาะทำใจนะจะไปไหนมาไหนก็ต้องทำใจส่วนในโรคโควิดหาเหวอะไรไม่มีหรอกประเทศไทยนะครับ ผมไม่เห็นมีใครเป็นโควิดสักทีนะสบคก็ดีแต่รายงานหมอแต่ละคนเนี่ยนะหมอที่ในประเทศไทยเนี่ยผมไม่เห็นหมอคนไหนออกมาคุยเรื่องโควิดเลยนะ ไม่เห็นหมอคนไหนมาอธิบายคำว่าโควิดคืออะไรเป็นยังไงแบบไหนไม่เห็นมีหมอคนไหนมา มาพูดเรื่องนี้ให้ประชาชนเข้าใจนะไม่มีเลยนะมีแต่เราพวกเรานั่งอ่านแต่หนังสือพิมพ์นั่งอ่านแต่ข่าวนั่งดูกันมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้นะเห็นไหม อะไรนะไอ้ วิษณุมันบอกว่าโรคโควิดแต่ไม่เลือกพื้นที่มันบอกมันมาทางอากาศเห็นไหมเนี่ย ไอ้เรื่องที่ว่าโควิดมาทางอากาศนี่ผมพูดมาหลายคลิปเลยนะ แล้วมันเที่ยวใส่แมสใส่หมวกใส่จมูกมันจะมีประโยชน์อะไรนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์นะเพราะมันมาทางอากาศไง คุณเอาแมสมาใส่คุณก็ต้องหายใจถูกไหมคุณต้องหายใจเข้าออก ไอ้เชื้อโรคมันมาติดแมสแต่มันไม่เข้ามันเป็นไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะอะไรเพราะระหว่างที่คุณใส่คุณก็ใส่หูหูคุณก็มีรู เชื้อโรคมันก็เข้าได้นะผิวหนังมันก็เข้าได้ นะเพราะเวลามันมาเกาะมาแกะมับนี่มันก็ทุกคนก็เป็นกันหมดแหละครับถ้าจะเป็นแสดงว่าประเทศไทยมันไม่มี นะแต่มาสร้างเขาเรียกเขียนเสือให้วัวกลัวไงทำให้ประชาชนกลัวไง นะแต่ข้อดีของการที่ ประกาศตรงนี้ก็ทำให้คนไทยเนี่ย รู้จักป้องกันตัวเองรักษาโรคนะป้องกันโรคอันนี้เป็นข้อดีนะครับแต่ข้อเสียก็คือ มันไม่มีอยู่จริงแต่ประกาศว่ามีจริง แล้วก็ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นโควิดในประเทศไทยนะก็ไม่รู้เป็นหวัดธรรมดาหรือเปล่าแล้วก็โยนให้เป็นโควิดก็ยังไม่รู้เหมือนกันไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครรู้ แล้วประกาศมาตั้งเป็นเดือนแล้วนะว่าประเทศไทยไม่มีโรคโควิด นะแต่ก็ยังมาประกาศคงพรกฉุกเฉินบอกว่าเกี่ยวกับโควิดมันไม่เกี่ยวกันเลยนะจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องเดินขบวนมากกว่านะเดินขบวน <coughs> สำหรับวันนี้ผมก็คุยมาแล้ว25นาทีแล้วนะครับ25นาที ก็คงจะ คุยกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับวันนี้มาสายนะครับเพราะผมไปธุระข้างนอกมา ก็พอมาปุ๊บก็รีบเลยนะครับรีบมาไลฟ์เลยนะไลฟ์สดเลยนะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ